สวัสดีครับพบกับผมสรพงษ์มองจันมันเทศครับเช่นเคยครับวันนี้ผมจะพาน้องๆไปเที่ยวสถานที่ที่หนึ่งที่ตั้งอยู่ในตัวของเมืองจันทร์วันนี้ผมจะพาลงพื้นที่มาไกลสักหน่อยนะครับเพราะมีคนส่งเรื่องมาว่าที่แห่งนี้มันเฮี้ยนเป็นอย่างมากดูสิครับทุกท่านที่นี่มันมีอะไรเต็มไปหมดเลยน้องๆกลัวไหมครับพี่รู้สึกว่าน่ากลัวมากเลยนะครับบรรยากาศก็วังเวงเพราะตอนนี้ไม่ค่อยมีคนผ่านไปผ่านมาสักเท่าไหร่ อามอย่าลืมทำการบ้านนะลูกรีบทำรีบนอนนะพรุ่งนี้จะได้ตื่นไปเรียนแต่เช้าครับพ่อเสียงของอามได้ตอบกลับคุณพ่อก่อนจะปิดคลิปวิดีโอแล้วเข้านอน เอาอามวันนี้นายแปลกๆนะเนี่ย แปลกอะไรวะฉันก็ทำทุกอย่างเหมือนกับทุกๆวันเลยนี่นา ก็ขอบตานายนั่นไงปกตินายดูดีมีสง่าราศียังกะบอยแบนด์แต่พอมาวันนี้เหมือนคนอดหลับอดนอน 4-5 วันแน่มีเรื่องอะไรหรือเปล่านี่บอกฉันได้นะ ไม่มีอะไรหรอกพอดีเมื่อคืนฉันดูพี่โบ๊ทไปล่าท้าวิญญาณที่เมืองจันทร์มาโคตรสนุกเลยเว้ยแต่พอฉันดูเพลินไปหน่อยตื่นมาก็เลยเป็นสภาพนี้แหละ โถไอเราก็นึกว่านายเป็นอะไรที่แท้ก็นอนดูคลิปนี่เองฉันละห่วงแทบแย่แต่ก็ดีแล้วแหละที่ไม่ได้เป็นอะไรหรือมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอย่างน้อยฉันก็โล่งใจแล้วล่ะ อามและพัดได้ยืนคุยกันอยู่สักพักก่อนที่จะมีนักเรียนชายคนหนึ่งได้เดินเข้ามาหา อรุณสวัสดิ์ทุกคนเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนมีใครได้ดูการถ่ายทอดสดของพี่โบ๊ทไหมวะน่าไปชิบหายเลยว่ะเสียงบอลได้พูดขึ้นทำให้ทั้งสองที่กำลังยืนพูดคุยกันอยู่นั้นใจแทบหล่นไปกองที่พื้นเลยก็ว่าได้เพราะพวกเขายังยืนพูดคุยกันอยู่ที่หน้าห้องเรียน ฉันได้ดูอยู่เมื่อคืนนี้อ่ะสภาพฉันเลยเป็นแบบนี้ไงเพราะเนี่ยฉันติดตามไม่ชอบอะไรที่มันขาดตอนเลยเลยดูตอนยาวๆตื่นก็สายนอนก็เหมือนไม่ได้นอนเลยว่ะ เออฉันเห็นด้วยทีแรกเนี่ยนะโคตรตกใจเลยนะบอกตรงๆสภาพอะเหมือนคนโดนซ้อมมาแน่ อ้าวแล้วนายไม่ได้ดูเหรอว่าไอ้พัด ไม่อะเมื่อคืนหลับเอาเป็นเอาตายเลยนะเมื่อคืนเนี้ยแต่ว่าช่างมันเถอะว่าแต่มันเป็นเรื่องอะไรเหรอวะ แหมก็ไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าพี่โบ๊ทแกไปสถานที่ที่หนึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่เราอยู่ในตอนนี้หรอกฉันว่านะกะจะชวนพวกนายไปด้วยแต่ว่านะมันมีกฎอยู่ว่า ห้ามคนที่เกิดวันพุธไปเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ในวันพุธเด็ดขาด ใช่ถ้าหากใครไม่เชื่อสามารถไปพิสูจน์ได้เลย โอ้ยน่ากลัวว่ะ ไม่ต้องกลัวหรอกน่านี่วันพุธเนี่ยเป็นวันหยุดเราไปกันเถอะ หลังจากที่บอลได้เดินมาพูดคุยและชักชวนเพื่อนของเขาอีกสองคนไปที่สถานที่ตามคนดังในคลิปนั้นพัดแอบกลัวนิดหน่อยแต่เขาก็อยากจะไปพิสูจน์เช่นเดียวกัน จนเมื่อวันพุธได้มาถึงทุกคนต่างก็เตรียมตัวที่จะออกเดินทาง นี่ไอ้อามไอ้พัดพวกแกเตรียมอะไรไว้แล้วใช่ไหมวะเช็คของที่จำเป็นให้ดีๆด้วยล่ะ เตรียมเรียบร้อยแล้วนะว่าแต่นายเตรียมมาครบไหมวะเช็คหรือยัง เรียบร้อยแล้วล่ะปะรีบไปกันเถอะถ้าไปสายๆแดดจะร้อนเดี๋ยวก็เป็นลมกันพอดี ปะฉันก็พร้อมแล้วเรารีบไปกันเถอะเป็นอย่างที่ไอ้บอลมันพูดนั่นแหละช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนแดดจัดซะด้วยเดี๋ยวก็เป็นลมกันพอดีพวกเรารีบไปกันเถอะ หลังจากที่ทุกคนตกลงกันเสร็จก็ได้เดินทางมาสถานที่แห่งหนึ่ง เมื่อพวกเขามาถึงก็ได้พบกับรูปปั้นต่างๆที่ดูแล้วน่าขนลุกเหมือนกับเป็นคนจริงๆแต่ทว่าพวกนั้นเป็นแค่หุ่นหินก็เท่านั้นเองทั้งหุ่นและรูปปั้นต่างก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทั้งสามคนก็ได้แต่ยืนมองอย่างเหลือเชื่อเพราะพวกเขาอยู่ที่นี่มาตั้งนานไม่เคยรู้เลยว่ามีสถานที่แบบนี้อยู่ตรงนี้ด้วย ว้าวสุดยอดเลยว่ะรูปปั้นพวกนี้ดูๆแล้วอย่างกับมีชีวิตแน่ นั่นนะสิพวกเราโชคดีนะเนี่ยที่ได้มาดูของพวกนี้ในวันหยุดนึกว่าจะได้เล่นเกมอยู่ที่บ้านอย่างเหงาๆซะแล้วสิ แหมถ้าอย่างนั้นวันนี้นายก็ชมของพวกนี้ให้เต็มที่เลยแล้วกันนะฉันน่ะก็อยากจะเดินสำรวจจะตายอยู่แล้ว ว่าแต่ว่าไอ้บอลแกคงไม่ได้เกิดวันพุธหรอกใช่ไหม เสียงพูดของอาร์มทำให้พัดใจเต้นแรงแทบจะกระเด็นออกมาโดยเฉพาะคำพูดที่เขาพูดว่าถ้าหากใครเกิดในวันพุธแล้วมาสถานที่แห่งนี้ในวันพุธคนนั้นมักจะหายสาบสูญตามหาตัวไม่เจอไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ตามแต่หลังจากที่อาร์มได้พูดถามออกไปนั้นบอลก็ได้เดินทางไปไกลเสียแล้ว เมื่อทุกคนเดินมาถึงที่หน้าประตูแห่งหนึ่งพวกเขาก็ต้องหยุดชะงักดู นี่พวกนายมาดูนี่สิตรงนี้มีประตูทางเข้าไปข้างในตัวพิพิธภัณฑ์ด้วยล่ะ เราเข้าไปดูข้างในกันฉันรู้สึกว่าข้างในต้องมีอะไรพิเศษอยู่แน่ๆเลย บอนพูดด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้นเพราะนี่คือการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่สำหรับตัวของเขาเองนี่พวกนายมาดูนี่สิตรงนี้มีประตูทางเข้าไปข้างในตัวพิพิธภัณฑ์เลยล่ะเราเข้าไปดูข้างในกันฉันรู้สึกว่าข้างในต้องมีอะไรพิเศษอยู่แน่ๆเลยนี่พวกนายนะแล้วค่อยตามฉันมาละกันนะฉันขอตัวเข้าไปข้างในก่อนละกันรีบๆตามมาด้วยละ บอนได้ตะโกนบอกเพื่อนอีกสองคนที่อยู่ด้านหลังของเขาเองเมื่อทุกคนได้ยินแล้วต่างก็พยักหน้าตอบรับส่วนบอนก็ได้เดินเข้าไปข้างในห้องอย่างเรียบร้อย หลังจากที่บอนเข้าไปได้ไม่นานพัดและอามก็ได้เดินเข้ามาในห้องที่ดูเหมือนกับว่าเป็นถ้ำแห่งหนึ่งที่เชื่อมต่อกับตัวของพิพิธภัณฑ์ นี่ไอ้บอลมันหายหัวไปไหนอีกแล้ววะเนี่ยมันเดินเร็วจนตามไม่ทันแล้วอ่ะ นั่นน่ะสิมันคิดอะไรของมันอยู่วะเนี่ยแล้วเราจะไปทางไหนแล้วนั่นมองไปทางไหนก็มีแต่หุ่นเต็มไปหมดเลย เราคงต้องสุ่มทางที่เราจะเดินไปแล้วล่ะไอ้บอลนะไอ้บอลทำไมนายถึงไม่รอเพื่อนบ้างเลย นั่นนะสิเห็นไหมเนี่ยสุดท้ายพวกเราก็ต้องหลงทางซะแล้วอ่ะ หลังจากที่พัดและอามเดินตามหาบอลไปสักพักจู่ๆก็ได้เกิดแผ่นดินไหวขึ้น เอาเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นแผ่นดินไหวหรอกเหรอ ฉันคิดว่านะเอายังไงดีทีนี้เราจะไปซ่อนตัวกันที่ไหนอ่ะอีฉันไม่อยากตายนะแต่เป็นตามที่พวกนายเคยเล่าไว้ก่อนหน้านี้ฉันคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะฉันน่ะไม่ได้เกิดวันพุธซะหน่อย ได้เลิกพร่ำอะไรไร้สาระได้แล้วพวกเรารีบไปหาที่หลบซ่อนกันเถอะ เอาแล้วไอ้บอลนะมันคงไม่เป็นไรใช่ไหมวะมันคงไม่โง่ถึงกับหาที่หลบไม่เป็นหรอกมั้งนี่นายเลิกพูดแล้วตามฉันมาฉันจะไปหาที่หลบเห็นพวกนี้ เมื่อพัดและอามต่างก็หาที่หลบซ่อนแต่ทว่าในช่วงที่พวกเขากำลังหาที่หลบซ่อนอยู่นั้นพัดก็ได้พลัดหลงกับอาม เฮ้ยไออาร์มแกอยู่ไหนวะเนี่ยนี่อย่าทิ้งฉันไว้แบบนี้ดิวะเสียงตะโกนของพัดเรียกหาเพื่อนๆของตนแต่ทว่าไม่ว่าจะเรียกแค่ไหนร้องตะโกนจนเสียงแหบแห้งกลับพบว่าไม่มีเสียงตอบรับกลับมาเลยทำเอาตัวของพัดเองแทบจะร้องไห้เขาหน้าเสียไม่น้อยที่รู้ตัวว่าตอนนี้เขาได้อยู่เพียงลำพังจนกระทั่ง น้องน้องเป็นไรมากไหมครับพอจะเดินออกมาเองได้ไหมพวกพี่มาช่วยแล้ว พัดได้ยินเสียงของใครบางคนกำลังเรียกหาใครเขาก็ได้ลืมตาขึ้นมาก็พบกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย ไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมครับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าน้องพอจะเดินไหวไหมครับเสียงเรียกเหล่านั้นทำให้พัดนั้นโล่งใจเป็นอย่างมากเพราะว่าเขาคิดว่าเพื่อนๆคงจะถูกช่วยเหลือก่อนหน้านี้แล้ว จนเมื่อมาถึงที่รถเขาก็ได้ทำแผลเรียบร้อยก่อนที่พัดจะถามกับพี่เจ้าหน้าที่กลับไปว่า ขอโทษนะครับพี่พอจะเห็นเพื่อนของผมไหมครับเพื่อนคนไหนล่ะครับพี่เห็นแค่น้องคนเดียวนะคนอื่นพี่ไม่เห็นเลยอะว่าแต่ทำไมน้องถึงมาเที่ยวในช่วงฤดูฝนแบบนี้ล่ะครับแถมยังเข้าไปในถ้ำอุโมงค์รูปปั้นอีกดีนะครับเนี่ยที่ไม่ได้เป็นอะไรมากส่วนเรื่องเพื่อนน้องเดี๋ยวพี่ถามเจ้าหน้าที่คนอื่นๆให้นะครับเผื่อว่าจะเจอ ขอบคุณครับ หลังจากที่ทั้งสองคุยกันเสร็จเจ้าหน้าที่คนนั้นก็ได้เดินไปถามเพื่อนๆร่วมทีมแต่กลับพบว่านอกจากพัดก็ไม่มีใครเลย โอ้นี่พวกแกมาดูนี่ดิหุ่นเห็นพวกนี้สุดยอดมากเลยว่ะสะพายกระเป๋ารุ่นล่าสุดด้วยเหมือนกับว่าคนออกแบบขายน่าจะแรงบันดาลใจมาจากนี่นะเสียงเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งได้พูดขึ้นเมื่อพัดได้ยินดังนั้นเขาก็รีบวิ่งมาดูก่อนจะตะโกนไปว่า ไอ้อาร์มไอ้บอล แกทำไมอยู่ในสภาพแบบนี้ได้วะ เสียงพัดตะโกนเรียกชื่อของเพื่อนทำให้ผู้คนที่กำลังทำงานอยู่หน้าที่ตรงนั้นถึงกลับหยุดทำงานชั่วขณะ ใช่แล้ว อาร์มและบอลทั้งสองนั้นเกิดในวันพุธ แต่ทว่าพวกเขานั้นไม่เชื่อว่าเรื่องที่ยูทูบเบอร์ชื่อดังคนนั้นพูดเกินจริงจึงได้มาพิสูจน์ด้วยตัวเอง แต่ทว่ายูทูบเบอร์คนนั้นก็ได้เสียชีวิตลง เป็นรูปปั้นหินยืนเคียงข้างเรียงกัน อาร์มบอลและยูทูบเบอร์คนนั้นก็ได้เพิ่มจำนวนขึ้นมา